โลกใบนี้วุ่นวายกับการใช้ชีวิต แต่โลกแห่งธาตุชีวิตมันไม่ต้องวุ่นวายกับสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่มนุษย์ปั้นแต่งกันขึ้นมาคือดิ้นรนหาอาหารเลี้ยงร่างกาย พอเรามีร่างกายเราต้องดิ้นรนหาอาหารมาเลี้ยงร่างกาย แต่รู้ไหมธาตุชีวิตมันไม่มีร่างกาย มันจึงไม่จำเป็นต้องดิ้นรนมาเลี้ยง ร่างกาย เมื่อไม่ดิ้นรนก็ไม่มีการปรุงแต่ง ในขณะที่ พวกเราดิ้นรนแสวงหาความสุข ผลักไสความทุกข์ แต่ในธาตุชีวิตที่เป็นธาตุต้นกำเนิดนี้ ไม่ต้องหาความสุข และก็ไม่ต้องผลักไสความทุกข์ เพราะมันไม่มีอาการปรุงแต่งใดๆเลยอยู่ในนี้ มันจึงเบาจึงโล่งจึงสบาย มันจึงเป็นธาตุเดียวที่ ไม่มีการเคลื่อนเลย ไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่แตกสลาย เป็นธาตุเดียวที่ มันเป็นกลางอยู่ตลอดเวลาด้วยตัวของมัน มันบริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ด้วยตัวของมัน มันต้องการแค่ความรู้ เรื่องของตัวเอง ความรู้ที่ มันไม่ต้องไปสร้างนามรูป ไม่ต้องไปอาศัยนามรูป ความรู้ที่รู้ว่าทุกสรรพสิ่ง ทั้งนามทั้งรูปนั้น ที่สร้างขึ้นมา เพื่อเป็นเพียง สิ่งที่ จะได้มาเรียนรู้ว่า สิ่งที่สร้างขึ้นมานี้ ถูกสร้างขึ้นมาจากธาตุต้นกำเนิด